เรื่องใหม่มาแรงสัปดาห์นี้ ขอนำเอา ห้า อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์ จาก Major Cineplex Box Office มาบอกต่อกับเพื่อนๆคอหนังทุกคนครับ เริ่มต้นกันด้วยหนังทำเงินอันดับที่ ห้า ยังแรงดีไม่มีหยุด แน่นอนว่าต้องเป็น Mad Max Fury Road ขวัญใจคอหนังแอคชั่นไตรภาคสุดมันละครับ อันดับที่ สี่ ตามมาติดๆกับหนังไทยทางเลือกใหม่ ที่กระแสดีไม่น้อยอีกเรื่องก็คือ Yes or No สองจุดห้า กลับมาเพื่อรักเธอ ก็ครองใจผู้ชมไปได้แบบชิวๆและอันดับที่ สาม หนังไทยสุดฮามาแรง ที่ได้นางเอกแม่เหล็กอย่างแพนเค้กมาแสดงนำก็คือเรื่อง ป้าแฮปปี้ ชีท่าเยอะ มาถึงหนังทำเงินอันดับที่ สอง กับหนังผจญภัยในดินแดนอนาคต Tomorrowland และหนังทำเงินอันดับที่ หนึ่ง ประจำสัปดาห์ก็หนีไม่พ้น หนังกระแสแรงที่เพิ่งเข้าโรงฉายไปได้ไม่นาน นั่นก็คือ San Andreas มหาวินาศแผ่นดินแยก ที่มาแรงสุดๆในสัปดาห์นี้นี่แหละครับ และนี่ก็คือ ห้า อันดับหนังทำเงินกระแสแรง ที่บุกมาทักทายคอหนังในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ